ตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยความสุขนะครับที่ได้ได้รับความเป็นจิตวิญญาณของความเป็นเกษตรกรนะครับ ทำให้เรารู้ว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่มากเป็นอาชีพที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องของคนทั้งโลกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารักอยู่ที่นี่นะครับ เราจะไปเป็นวิศวกรหรือเราจะไปเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เราก็รู้ว่าจริงๆลึกๆของเราคือเกษตรกร เอาความรู้ด้านวิศวกรรม มาบวกกับพื้นฐานความรู้ด้านอินทรีย์มันทำให้มีผลผลิตที่ดีและการทำสวนที่ดียิ่งขึ้นครับ
สวัสดีครับผมพลรักบ้านเกิด วันนี้พาคุณผู้ชมมาเยี่ยมบ้านเพื่อนที่จันทบุรี มาพบกับหนุ่มวิศวะคนรุ่นใหม่หัวใจรักบ้านเกิด ที่นำเอาความรู้วิศวะมาต่อยอดพัฒนาการเกษตร จนกลายเป็นสินค้าส่งออก และที่น่าสนใจครับ ตอนนี้เขากำลังพัฒนาการทำเกษตรอินทรีย์แบบมีนวัตกรรม จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปเจอหนุ่มน้อยหน้ามนคนวิศวะเจ้าแห่งนวัตกรรมครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ในสวนเขาแล้ว ต้องหาตัวสักหน่อยครับนัทครับนัท เห็นแล้วใช่ไหม <laughs> อยู่โน่นครับ ไป พาไป เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โห มามารับถึงในสวนเลย
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สบายดีไหม
สบายดีครับผม
สบายดี ตั้งแต่ได้รับรางวัลเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดเป็นไงบ้าง
ใช่ กลับมาก็งานเข้าเลยพี่โหเต็มไปหมดทั้งใครต่อใครมาดูเงี้ยเยอะแยะ
อ๋อมาเรียนรู้ดีใจไหม
ใช่ครับ ดีใจมากครับแต่ก็ไม่หยุดนะผมก็ทำพัฒนาทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเรื่อยๆครับผม
อ่า อืมแล้วมาอะไรแต่เช้าทุกวันในสวน
ใช่ วันนี้ผมมาตรวจสวนครับ
เหรอ
ช่วงนี้ทุเรียนกำลังออกดอกไง
เหรอ
ครับ
แล้วก็มาอย่างเงี้ยขับมอเตอร์ไซค์มา
ใช่ เดินไม่ไหว
เมื่อกี้บอกคุณผู้ชมไปว่าเป็นเจ้าแห่งนวัตกรรม
อ่า
คิดพัฒนาระบบเขียนโปรแกรมแอปพลิเคชันดูแลสวนด้วยเทคโนโลยีเอง
ใช่ ใช่มีความรู้แล้วก็เอามาทำ adapt เอาใช้เอาในสวน
อ่าและที่สำคัญเห็นบอกว่าตอนนี้กำลังสนใจเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์ด้วยนวัตกรรม
ใช่ครับใช่
เอาเกษตรอินทรีย์แล้วก็เอานวัตกรรมเข้ามาร่วมกัน
ใช่ครับ
ทำอยู่ใช่ไหม
ทำอยู่ครับ
พาไปดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับผม
แต่ตอนนี้ขอทัวร์รอบสวนก่อน
ได้ครับ
พาไปดูหน่อย
ไปเลยเดี๋ยว safety first อ่ะโอเคครับได้ครับ
ไป <laughs> โอเค ยามาฮ่าฟิน
ใช่ครับ
ไปโลด
คู่ใจผมเลย
<laughs> ไป
ไปเลย
โอ้โห มีทุเรียนให้กินไหมเนี่ย ขับตรวจอย่างนี้ทุกเช้าเย็น
ใช่
ก็สะดวกกว่าเดิน
สะดวกกว่าเดินครับสะดวกกว่าเดินเยอะเลย
ครับ ทุกเช้าทุกเย็นก็จะขับมาตรวจดูสวนอย่างนี้
ประมาณ ใช่ ใช่ ใช่
ซึ่งก็อย่างเช่นต้นทุเรียนต้นนี้
ครับ
ซึ่งลูกเล็กๆอยู่
ใช่ครับ
อีกสามเดือนได้กิน
ใช่ไม่ถึงหรอกประมาณสองเดือนอะ
โอ้โห สองเดือน
ใช่เพราะว่านี่มันโตเริ่มโตแล้ว
ครับ
ผมก็จะมาดูขนาดลูกพัฒนาการลูกหรือว่ามีโรคมีอะไรเปล่า
อืม ซึ่งถือว่าดีกว่าปกติหรือว่าปกติ
อันนี้ ดีและเข้าขั้นดีเลยแต่มีเจ๋งกว่านั้นครับก็คือสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับการทำผักพืชผักอินทรีย์โดยใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วย
อืม อืม อ๋อ ครับที่บอกไว้ใช่ไหม
นะ ใช่ครับ
พาไปดูได้ไหมครับ
โอ้ ได้ครับไปเลยพี่ปะ
ไป
เดิมผมเป็นวิศวกรเพราะนั้นมันก็จะมีกรอบความคิดในการพัฒนาในการทำสิ่งต่างๆให้มันเจริญก้าวหน้ามากขึ้น ได้ผลดีมากขึ้นใช้ต้นทุนลดลงเราเอากลับมาพัฒนาตรงนี้เป็นตัวอย่างให้คนแถวนี้ได้เห็นเอาไปมอบให้กับสังคมต่อไปครับ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ บ้านผม
บ้านของนัท
ใช่แล้วครับผม อันนี้นี่ผมจะให้พี่ดูเลยจุดเริ่มต้นของการทำเกษตรของผมเลยครับอันนี้คือการปลูกผักแนวตั้งนะครับหรือว่า vertical farming นะอันเนี้ยถ้าเป็นกระถางปลูกได้ต้นเดียวเราขายได้สิบบาทสมมุตินะ
ครับ อืม
อันเนี้ยยี่สิบแปดต้นเราก็ได้สองร้อยแปดสิบแล้วพื้นที่เท่ากันแต่ว่าได้กำไรมากกว่า
อืม ครับ อันนี้ปลูกอะไรครับ
อันนี้ปลูกผัก butterhead นะครับ
Butterhead
ใช่อันนี้เป็น
คนละอันนี่
ฟินเล่
ฟิลเล่ อันนี้
red coral
เฮ้ยคอเร็ว อ๋ออันนี้ทดลองอยู่
อันนี้เป็น kale พี่เป็น kale
ครับ เคลก็ปลูก
kale ปลูกครับ
แต่มีอันนึงไม่ใช่ผักนะ นี่
นี่เป็นสตรอเบอรี่
เห็นลูกมาแล้ว
ใช่เป็นสตรอเบอรี่เป็นการทดลองปลูกไม้เมืองนอกว่าได้ผลไหมปรากฏว่าได้ผลดีนะปีนี้
ทำไมเอามาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือปลูกแบบเรียกว่าออร์แกนิกวิถีอินทรีย์หน่อย
ออร์แกนิก
คือเปิดกว้าง
ใช่แต่ว่าอันนี้มันก็ได้เยอะกว่าทั่วไปเพราะว่าเราปลูกแนวตั้งขึ้นมาเราใช้อากาศให้เป็นประโยชน์พื้นที่อากาศให้เป็นประโยชน์ตรงนี้ครับ
อืม อ๋อ อ๋อ เป็นพื้นที่เรียนรู้ผักด้วย
ใช่
พืชผักไปด้วย แล้วก็ประหยัดทุนด้วยเพื่อเปรียบเทียบกัน
ใช่ครับ
ทดลองทำอยู่ถ้ามี
ทำให้มันหลากหลาย
ครับ
คือเราต้องการที่จะให้ตรงนี้เป็นที่เรียนรู้แล้วก็จะมีหลายแบบให้เลือกการปลูกผักแนวตั้งการทำ plant factory การทำพืชสมุนไพรการทำไม้ผลต่างประเทศ อย่างเงี้ยครับการทำปุ๋ยใช้เองอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
อ๋อ เกษตรกรท่านไหนที่มา เรียนรู้
ได้
เลือกก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อันไหนเหมาะกับใคร อย่างใครที่ทุนยังไม่เยอะมาก
ใช่
เรียนรู้เทคโนโลยียังไม่ได้ก็เอาแบบนี้ไปใช้ก่อน
ใช่ครับ
ใครที่พร้อมเรื่องเทคโนโลยีเรื่องทุน
ใช่
ขยับขึ้นมาหน่อยแล้วมองเห็นโอกาสทางธุรกิจก็ขยับไปทำแบบ Plant Factory ได้
ใช่ครับ
พร้อมไปดูยัง
ไปครับไปได้ครับ
อันนี้อะไรครับ เยอะเลย
อันนี้มันก็จะมีพวกไมโครกรีนมีผักแปลกๆที่ผมปลูกอะพี่
อ่า ครับ
อันนี้จะเป็นไมโคร แตกเร็วมากพี่
เสียดายกินไม่ได้นะ
เสียดายเราไม่กินเขาเขาไม่ผมไม่เคยกินไม่รู้กินได้เปล่า
<laughs> ในที่สุดเราก็ถึง
ถึงแล้วครับ
นี่คือ Plant Factory by จันเรืองแอบดูหน่อย
ใช่ ใช่ครับ <laughs>
โอ้โห
อ่านนะครับ
นี่คือ Plant Factory
ใช่ครับ
ดีไซน์และออกแบบทุกอย่างโดยนัท
ใช่ครับ
ทำเองหมดเหรอครับ
ทำเองครับทำเองกับทุกอย่างเลย
แนวคิดหลักๆมันคืออะไรครับ Plant Factory ของนัท
ก็คือ คิดง่ายๆว่าผักที่ปลูกสะอาดกว่าคนที่กินนะครับ
การกัดกินของแมลงไม่มี
ไม่มีครับ
กลิ่นสารเคมีไม่มี
ไม่มี
ถ้าเข้ามาจริงๆนะครับใช้พื้นที่เยอะไหมครับนัท
ประมาณสามคูณสามเมตรเท่านั้นเองครับ
สามคูณสาม เก้าตารางเมตร
ใช่คืออันนี้ผมทำทดลองก่อนถ้ามันดีผมก็ขยาย
น่าจะเรียกว่าทดลองอยู่ไหมหรือว่าได้ผลจริงหรือต้องปรับปรุงอะไรอีกไหม
คือต้องจริงๆแล้วอันเนี้ยใช้ได้เลย หลายๆคนที่สนใจก็ทำได้คือมันไม่ยากมันมีแค่ใช้ไฟเราก็ต้องศึกษาเขาชอบไฟแบบไหนอะไรยังไงนะชอบอากาศแบบไหนนะครับแล้วชอบน้ำยังไงปุ๋ยยังไงแล้วก็ปลูกได้เลย
อืม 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 ประเมินผลได้แล้วว่ารูปแบบนี้แหละโมเดลแบบนี้แหละที่ควรจะเอาไป ให้คนอื่นเรียนรู้ต่อหรือตัวเองจะขยายได้ ในแง่ของธุรกิจเป็นยังไงครับนัท
รอบแรกที่ผมทำนะพี่
ครับ
ผมถือว่ามันเท่าทุนเท่าตัวอาจจะขาดทุนนิดหน่อยเพราะว่าเราลงทุนไปก่อน
โอ้ อ่า
ใช่ครับรอบสองเนี่ยเริ่มได้กำไรเรา pre-order เราให้เขาสั่งมาเราก็ขายตามนั้นเราเราตั้งราคาไว้ก่อน
อืม อืม ครับ
ถ้าลูกค้ารับได้สั่งมาเราขายได้จบ
อืม
รอบที่สามเนี่ยค่อนข้างที่จะดีที่สุดแล้ว รอบนี้กำไรเห็นเห็นเพราะว่าเราเอาเทคโนโลยีเอาโซลาร์เซลล์มาช่วยลดค่าไฟนะครับ
ครับ ครับ
เราเปลี่ยนเปลี่ยนระบบน้ำที่ flow flow ตลอดเวลาก็ให้มันมีการพักน้ำมากขึ้นแล้วก็ประหยัดไฟลงเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเราก็น้อยมาก
อืม อืม อืม
กำไรเต็มๆรอบนี้ครับ
นั่นแสดงว่าองค์ความรู้ที่ทดลองมา สองสาม ขอบเนี่ย รู้แล้วว่าอะไรคือจุดอ่อนอะไรควรปรับปรุงอะไรคือจุดแข็ง
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใครอยากจะหาความรู้เรื่องโรงเรือนแบบ Plant Factory Organic
ใช่ครับ
แบบย่อมย่อมหรือจะขยายใหญ่เป็นโมเดลใหญ่ขึ้นมาปรึกษานัทได้เลยใช่ไหม
ใช่ คุณมาดูคุณมาชอบตรงไหนอะไรเงี้ยคุณเอาไปทำของคุณได้แล้วเราปรึกษาได้เราเป็นตัวอย่างให้ดูได้คือ
อืม ครับ อืม
ต้องการทำให้หลากหลายให้คนสนใจอาชีพเกษตรกรและให้เขาเห็นว่าเกษตรกรเป็นอาชีพที่ดีจริงๆนะ
อืม นี่น่าจะเรียกว่าเป็นตัวอย่างของการทำเกษตรวิถีอินทรีย์แบบใช้นวัตกรรมร่วมด้วยมันอยู่ด้วยกันได้
ใช่ ได้ครับ
แล้วมันพัฒนาไปด้วยกันได้เพิ่มมูลค่าของผลผลิตได้ดีมากนะครับผม
ใช่ แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคด้วย ผมเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะปลูกพืชต่างประเทศมันเป็นความท้าทายประการหนึ่งนะครับมีโอกาสไหมที่มันจะติดลูก
อ๋อครับ
นี่จะเป็นแบล็คเบอร์รี่นะครับเป็นตระกูลเบอร์รี่ต่างๆที่ผมปลูก
ครับทำไมถึงปลูกแต่เบอร์รี่อ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าตัวมันเองรสชาติดี แล้วก็วิตามินเขาเยอะ สารต้านอนุมูลอิสระเขาเยอะ
อ่า อืม
ถ้าเราเอาเรื่องสุขภาพมานำเนี่ย โอกาสที่เราจะทำตลาดได้ดีมากอนาคตแล้วก็ยังเป็นตลาดกว้างด้วยคนปลูกน้อย
อ๋อ ทำไมต้องปลูกในโรงเรือนแบบนี้แล้วทำไมต้องออกแบบใหม่ให้มัน
คืออยากฝึกความสามารถของเรา ทดสอบความรู้ที่เรามี ผมไม่มีเวลาว่างมาให้น้ำ ผมก็จะสั่งเปิดให้น้ำทางมือถือไปเลย
อ๋อ
อย่างนี้ครับ
แสดงว่าโรงเรือนนี้ไม่ใช่โรงเรือนธรรมดา
ไม่ใช่
ไม่ใช่แค่กันยุงกันแมลง
ใช่
มันคือโรงเรือนที่มีระบบการควบคุม
ใช่ โดยที่เราเขียนโปรแกรมเอง ควบคุมเอง
อ๋อมีควบคุมอะไรบ้างครับ
ประมาณนี้ ในนี้ก็จะมีการให้น้ำ
น้ำ
นะ ให้น้ำให้ปุ๋ย แล้วก็จะมีอุณหภูมิความชื้น แล้วก็ถ้าเราจะให้น้ำเราก็จะเปิดน้ำอย่างนี้
ครับ อ๋อ นี่ เขียนโปรแกรมเองด้วย
ใช่ครับ น้ำก็จะไหล
น้ำจะไหลไป
หยด หยดออกมาทางน้ำหยดเนี่ย ที่เป็นหยดหยดสีเหลืองๆเนี่ย
อ๋อให้ทางราก
ใช่ครับ
ทางดิน
ใช่
อ๋อไม่ได้ หยดลงมาข้างบนนะ
ถ้าถ้าร้อนแบบนี้เราก็จะเปิดหมอกอย่างนี้
เปิดหมอกด้วยโอ้โห นี่นะครับควบคุมจากโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะจะเปียกครับ
ใช่ครับผม อันนี้ผมจะพามาดูโรงทอดทุเรียน กับโรงอบทุเรียนแล้วก็แพ็คทุเรียนขาย อันนี้ทำทุกวันจะมีคนมารับของทุกวันครับ
อ๋อ ครับ
ไปเลยครับ ไป เชิญครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ นี่คือ
นี่ภรรยาครับ แล้วก็ลูกสาว ว้าย
<laughs> ครับภรรยาช่วยงานส่วนไหนบ้างครับ
ใช่ครับ เขาจะเป็นคนดูในเรื่องของการแปรรูปในโรงทอดนี้ทั้งหมดครับ แล้วก็เป็นเบเกอรี่ด้วย
อืม
ทำขนมขายด้วยครับ
ของส่วนมากก็ส่งออกด้วย
ส่งออกครับจะเป็นหลักๆ คือที่ส่งออกก็จะเป็นทุเรียนทอดกับฟรีซได
นอกจากผู้จัดการฝ่ายการตลาดมีใครทำงานร่วมอีกบ้างครับนัท
ก็จะมีก็จะมีคนที่อยู่ในแถวเนี้ยคนชาวบ้านแล้วก็จะมาเกิดการจ้างงานให้มาช่วยทำในโรงทอดนี้ครับ
อืม
เดี๋ยวเขาแพ็คกันอยู่เดี๋ยวไปดูได้นะพี่ไป
ไปดูได้ใช่ไหมครับไป
ครับผมไปเลยครับ
สิ่ง
อืม
โอ้โหสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ครับ กำลังแพ็คทุเรียนทอดครับผมยังไม่เข้ามาครับ
อ๋อก็คือแรงงานจากชุมชนนี่แหละมาช่วยกัน
ครับใช่ครับ
นะครับวันนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าออเดอร์ช่วงนี้เยอะ
ใช่ครับ
ใช่ครับส่วนทางนี้
เป็นคุณพ่อครับ
สวัสดีครับพ่อครับ ทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยเหรอครับพ่อ
ครับรับสต็อกอยู่
ถ้ามันบางทีมันขาดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นบางทีแก๊สขาดบางทีอะไรแล้วก็เป็นตัวต้องมาเติมให้มันให้เต็ม
ใช่คอยดู
อื
ช่วยกัน
ม
ดึงเขากลับมาแล้วเขาเข้ามาพัฒนาที่สวนนี่ได้มากทีเดียว และณัฐวุฒิก็จะใช้วิชาทางเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องกับทางการเกษตร เพราะปัจจุบันนี้ถ้าเราใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรเข้ามาช่วยแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผลไม้มีคุณภาพมากขึ้นสวนที่เราทำอยู่เนี่ยใช้เทคโนโลยีสูงขึ้น ทุนการจัดการน้อยลง การปล่อยน้ำก็ปล่อยน้ำโดยใช้มือถือเป็นตัวสั่งในอุปกรณ์ แล้วก็ตั้งเวลาได้ด้วย ก็บอกได้เลยว่า เมื่อลูกกลับมาได้มีความสุขมากขึ้น เพราะว่าชีวิตครอบครัวสมบูรณ์ขึ้น
ทำงานอย่างนี้รู้สึกยังไงนัทครับ
รู้สึกมีความสุขพี่
อืม
คือเราไปทำงานที่ไหนที่ไหนมาเนาะ
ครับ
ไปทำความสำเร็จต่างๆมา แต่ว่าจริงๆแล้วอะดวงใจของเราอยู่ที่นี่
อืม
ครอบครัวอยู่ที่นี่
อืม
มีพ่อมีแม่มีภรรยามีลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งยังไงเราก็ต้องกลับมา สู้เรากลับมาตอนนี้ดีกว่า ไปทำงานหาความรู้เอาประสบการณ์ เอามาพัฒนาที่บ้านเรานะ เอาความรู้ที่มีให้กับชุมชน ให้กับรุ่นน้องๆที่มาเห็นเป็นตัวอย่างที่ดีเมื่อพัฒนาชุมชนต่อไปอนาคต
เรียกได้ว่าเป็นเกษตรกรคนรุ่นใหม่หัวใจรักบ้านเกิดที่นำความรู้ความสามารถต่างสาขาวิชาชีพมาต่อยอดพัฒนาเกษตรได้
ใช่
ใช่ใช่
ด้วย บ่งบอกว่าการเกษตรไม่ว่าจะจบสาขาอะไรมาสามารถเอาความรู้ทักษะเดิมที่มีมาต่อยอดได้
ใช่ใช่ครับ
ในมุมของตัวเองใช่ไหมครับบางคนศิลปะ
ครับ
บางคน engineer บางคนวิศวะนะครับ
ใช่ใช่
วันนี้ก็ประสบความสำเร็จให้เห็นแล้วนะครับ ยังมีหลายอย่างที่เขาจะต้องทำรวมถึงเลี้ยงลูกตัวน้อยด้วย
ใช่
<laughs> เป็นกำลังใจให้นะครับโอเค
ใช่ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิ่งที่ทำให้เกิดความยั่งยืนที่สุดก็คือการที่เราอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับ คือผมกลับมาเนี่ยผมพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยการผลิตอาหาร ยารักษาโรคสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยในอาชีพของเกษตรกรอ่ะคือการเกษตรอ่ะมันมีครบหมดเลย เงินที่จะได้มาทีหลังมันคือผลพลอยได้แล้วแต่ผลลัพธ์มันคือความมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ต่อไปครับผม